ค่ะกลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ช่วงนี้ยังเป็นช่วงของคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ เปิดสายหน้าไมค์คุยกันสดๆกับอาจารย์โสภณเพชรสว่างค่ะ นะรู้สึกว่าสายรออยู่นะคะ ช่วงที่พักเบรกไปนะ
ครับ
เป็นคุณอะไรคะอ่ะส่งสายเข้ามาเลยละกันนะคะ ช่วงสุดท้ายละ สายหลุดนะคะอ่าเดี๋ยวให้ทีมงานเราติดต่อกลับไป
สายหลุดนะครับ
เออติดต่อกลับไปเข้าไป
นะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีคนอยากคุยด้วยมันหลุดมันอึดอัดนะ
ค่ะ
และไอ้สายนี่มัน
รอนานค่ะอาจารย์
สายรอไปนานมันก็
ครับ
มันก็จำเป็น
ค่ะ
ฮะ
นะครับ
ก็หลายๆคนบอกว่าอยากคุยกับอาจารย์เพราะไม่เห็นหน้าอาจารย์นานนะเห็นแต่
อืม
ผม
นาน
รูป
ผมก็คิดถึง
ค่ะ
แฟนรายการเหมือนกัน
ครับ
<laughs> แต่ก็ ไปดูที่ออกปรากฏว่าไปเดินหาเสียงช่วยเขานี่ที่จังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ไป คำพูดคำหนึ่งที่ผมทำให้ผมชื่นใจก็คือ เอ๊ะแกไม่แก่เลยเว้ย
บอกว่าตัวจริงนี่หนุ่มกว่าในทีวีหรือ
แกแกไม่
เออ
เปล่าคะอ่
เออบางคนบางค
เออตัว
า
นบอกดูทีวีดูแก่
จริงหนุ่มกว่าแล้ว นะครับ
ค่ะ
ไปเถอะว่าตัวแกไม่แก่เลยเดี๋ยวไปคนที่เคยรู้จัก
อืม
ค่ะ
อืมครับ
พอบอกแล้วก็ไปบอกว่านี่ ผมอายุสี่สิบเจ็ดคนก็งง
ค่ะ
เออ
ใช่ไหม
นะคะอ่าสายเข้ามาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับมีสายเข้ามานะครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณอะไรคะ
ครับคุณพิสิทธิ์ครับ
ชื่ออะไรนะคะ
คุณพิสิทธิ์ครับผม
พิสิทธิ์นะครับผม
คุณพิสิทธิ์นะจากจังหวัดไหนจ๊ะ
ครับครับสวัสดีท่านอาจารย์โสภณครับ
อยู่จังหวัดไหนครับคุณพิ
ครับ
ครับผมอยู่ชุมพรครับอาจารย์
สิทธิ์ โอ้เชิญครับ
ว้าว
พรค่ะ
มีอะไร
ชุมพรครับ
เชิญค่ะ
เอ่ย
เชิญครับ
พอยินเสียงชุมพรนี่ <laughs> บ้านผมก็ไม่มีผู้ลงรับสมัครครับอาจารย์เที่ยวนี้
อ
อ๋อครับผืม
ม
ถูกปิดกั้นความเป็นประชาธิปไตยหมดแล้วครับท่าน
ครับ
ครับ
ค่ะ
โอ้ลำบากมากนะประเทศไม่รู้จะเดินไปจุดไหนนะครับท่านอาจารย์
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวก็คงเดี๋ยวก็คงคลี่คลายนะทุกอย่างมันก็
อืม
ผมผมอยากให้คลี่คลายธุรกิจจะได้เดินนะฮะทีนี้เดือดร้อนไปมั่งปิดถนนมั่ง
ขึ้นลงแล้วก็ลง ใช่ใช่
ลำบากกันทำมาหากินนะครับอาจารย์
เลยคุณคุณคุณพิสิทธิ์อยู่อำเภอไหน
ครับ
ผมอยู่เมืองครับอาจารย์
อำเภอเมืองอ๋ออำเภอเมืองผมเคยไปแต่ก่อนสมัยคุณสมโรจน์อยู่เคยไปเผยแพร่ประชาธิปไตย
อ๋อ ครับ ก็ติดตามผลงานอาจารย์ตลอดนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้ให้กำลังใจตลอดฮะ
ครับ
ครับ
ทาง
ครับผม
มันไม่ได้เกิดเลยนะในใต้ผมอยากให้มีขึ้นมาบ้างตัวแทนของจังหวัด
ก็อยู่ที่ประชาชนแหละ
ครับได้พัฒนาจังหวัดให้เจริญไปข้างหน้าหน่อยครับ
ครับผม
นี่มีแต่ด้อยลงครับอาจารย์จังหวัดผม
ครับผม
อืม
แย่มากๆเลย
ความจริงถ้ามีสสเป็นปากเป็นเสียงมันก็ก็ดีนะ
ไม่ไม่ไม่ work ครับท่านผมดูแล้วจังหวัด
อืม
เลย
ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะครับ
เอาเดี๋ยวค่อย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 ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
เอาเอาแต่พวกพ้องเขาก่อน
ครับผม
ครับ
นะคะ
โอเคนะฮะขอบคุณ
คุณพิสิทธิ์มี
โอเค
ครับ
อะไรเพิ่มเติมไหม
อาจารย์นะขอบคุณอาจารย์นะฮะนี่ผมนี่เปิดไปเจออาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับอาจารย์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นแฟนรายการของอาจารย์มานานแล้ว
ก็ โทรศัพท์ไปคุยที่บ้านห่วงอยากให้อาจารย์ได้เป็นสสได้มาทำหน้าที่เขายังบอกเลยบอกตอนเป็นรองประธานทำเป็นประธานที่ประชุมด้วยโอ้ชอบหลายคนบอกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เด็ดขาดแน่นอน <laughs> ไอเราก็ต้องก็ต้องแค่
นะคะ หลายๆคนรออยากเห็นอาจารย์ในภาพการเมืองนะต้องบอกอย่างนั้น
เพราะว่าหนึ่งเมืองไทยเรานี่นะ ต้องทำจริง อะไรก็แล้วแต่การค้าการเมืองการธุรกิจหรือราชการเนี่ย
ค่ะ
สองประชาชนก็ต้องเอาจริงด้วย
ครับ
ค่ะ
ผมไปวิเคราะห์นี่กำลังวิเคราะห์ว่าหนึ่งที่มันมีเกิดเกิดขึ้นเพราะอะไรหนึ่งสารเรื่องรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ที่ต้องแก้กันหลายอย่าง
ค่ะ
สองเรื่องของพรรคการเมืองนี่มันต้องเป็นพรรคของประชาชนไม่ใช่เป็นพรรคของกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองมาก็ตั้งนู่นสมัยท่านจอมพลปก็พรรคเสรีมนังคศิลา
ครับ
พอท่านตายไปก็พรรคก็หาย
ค่ะ
มันต้องเป็นพรรคของประชาชนประชาชนต้องมีส่วนร่วมในการคัดเลือกคนในการหาเสียงโดยที่ไม่ต้องใช้เงินกันเนี่ย
อืม ครับ
ค่ะ
สองประชาชนนี่ต้องรู้จัก เลือกต้องรู้จักลงโทษด้วย รัฐธรรมนูญบอกว่าถอดถอนได้แต่
ค่ะ
ประชาชนไม่เข้าใจ
ค่ะอาจารย์เดี๋ยวเราเบรกไว้ตรงนี้ก่อน
อย่างนี้มันต้องมีองค์กร ครับ
เบรกไว้สองข้อก่อนนะคะอาจารย์พอดีมีสายจากทางบ้านเข้ามานะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
อ่าผมมาชื่อเด็กชายคนคนหล่อกันแล้วกันครับเมื่อกี้คนสวยครับคนหล่อกันแล้วกัน
อ่ามีคนสวยคนหล่อนะคนหล่อ
อ่าคนหล่อ
อ่าไม่ใช่
จากจังหวัด
คนหล่อ
คนหล่อนะโอเค
ไหน
คนหล่อมาจากขอนแก่นนะครับ
ขอนแก่นเชิญค่ะ
ขอนแก่นเนาะ
ครับจะที่คนสวยพูดมาที่อำเภอจักราชเนี่ยมันจะเข้าข่ายเหมือนที่บ้านผมน้ำพองนะครับ
โอ้ครับผม
ค่ะ
อืม
ทีนี้ที่ผมดูแล้วเนี่ยสสทุกภาคเลย ถ้าถ้าไม่ดีเนี่ยประชาชนคงไม่เลือกหรอกครับ
ครับ
ครับ
แต่ว่าทีนี้ว่ามันจะการบริหารประเทศเนี่ยมันจะเป็นตามขั้นตามตอนผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต
ครับ
องค์องค์หารตำบลต่างๆทีนี้สสเนี่ยเขาก็อยากทำแต่ว่าเขามอบหมายให้อบตให้ผู้ใหญ่บ้านทำทีนี้งบต่างๆมันจะอยู่ที่อบตส่วนจังตำบลน้ำพองหรือตำบลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ถนนหนทางไม่ดีเลยครับ
อืม
ถนนหนทางก็ไม่ดีลักษณะที่คล้ายๆกับคนสวยนั่นแหละแต่ว่าส
ครับ
ค่ะ
สเขามาดูแลดีแต่ว่าพอพองบมาถึงงบประมาณมาถึงตำบล หมู่บ้านต่างๆเนี่ยส่วนมากเขาจะลักษณะการโกงกินอะไรก็แล้วแต่เขาไม่รู้กันละครับทีนี้
ครับ ผม
เข้าใจว่า คนสวยจักราชจะเหมือนมีปัญหากับกับบ้านผมนะครับคือสสเขาจะจะดี
คือเอาละประเด็นประเด็นว่าคนคนหล่อคนสวยมีประเด็นเหมือนกันแต่ผมเสนออย่างนี้คนหล่ออย่างนี้
ครับผม
แต่รู้ไม่รู้จะหล่อกว่าผมหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> คืออย่างนี้คนหล่ออย่างนี้ผมว่าสายหลุดก็
อ่าสายหลุดแล้ว
สายหลุดนะ
ฟังฟังแล้วกัน
ฟังเลยละกันค่ะน่า
ฟังทางทีวีครับ
คือคืออย่างนี้ท่านผู้ชมฮะทุกคนนะฮะทุกจังหวัด
จะฟังอยู่
เราสามารถที่จะร้องผ่านสสได้ เรื่องถนนพังอย่างนี้เรื่องแหล่งน้ำอย่างนี้เรื่องอะไรอย่างนี้เรียนนายนี่สส
ครับ
ขอให้ท่านส่งเรื่องนี้ให้รัฐมนตรีเพื่อทราบปัญหาความเดือดร้อนเรื่องอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าให้มาดำเนินการด้วย เขาเป็นสสได้รับจากประชาชนเขาก็สามารถเสนอรัฐมนตรีได้
ครับ
รัฐมนตรีเขาเป็นผู้ฝ่ายบริหารเขาไม่ให้สสเขาไปก้าวก่ายฝ่ายบริหารไปย้ายข้าราชการหรือไปของงบประมาณนี่แต่จริงๆแล้วมันก็เราเอาเรื่องเดือดร้อนไปบอกบอกท่านรัฐมนตรีเนี่ยมันบอกได้
ครับ ครับ
เขาก็สั่งการมาได้
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะงั้นแต่บางครั้งเนี่ยงบประมาณมันคงกระจายไปทั่ว ก็เรียนนิดหนึ่งเพื่อความเข้าใจท่านผู้ชมนะ
อืม
เงินภาษีที่เก็บจากพวกเราไปทั้งหมดประชาชนทั่วประเทศสมมติว่าร้อยบาท ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินเดือนข้าราชการ บำเหน็จบำนาญข้าราชการเงินเดือนลูกจ้างบำเหน็จบำเหน็จลูกจ้างแล้วก็ค่าใช้จ่ายของข้าราชการค่าทุกสิ่งทุกอย่างน้ำมันรถเครื่องอะไรต่างๆหมดค่าใช้จ่าย ทั่วประเทศเนี่ย ร้อยหนึ่งเอาไปใช้แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ร้อยบาทเอาไปใช้แปดบาท เหลืออีกยี่สิบบาท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอามาเป็นงบพัฒนาหรืองบลงทุน
อืมครับ
เป็นการสร้างถนนทำนู่นทำนี่มาจากตัวนี้แหละ นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็กระจายไปส่วนท้องถิ่น เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้คืองบประมาณมันมันไม่พอ
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นว่าบางอย่างมันจะเป็นต้องกู้เงินเข้ามานะครับ
ค่ะอาจารย์มีสายเข้ามานะคะเชิญค่ะแนะนำตัวเองหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ อ่าสายหลุดนะคะ
สายหลุดนะครับ
อ่าเดี๋ยวต่อใหม่ละกันค่ะ
เมื่อกี้คนคนสวยคนหล่อตอนนี้จะเป็นคนอะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ
คน smart
คนสมาร์ท
นี่ นะคะเดี๋ยวมีมาครบเลย
เพราะฉะนั้นก็ก็เรียนนิดหนึ่งว่าด้วยเหตุนี้แหละ
ค่ะ
พอรัฐบาลต้องการจะทำไอ้นี้ขึ้นมานี่มันจะไม่พอ ก็เลยจำเป็นจะต้อง เพิ่ม ขอกู้เขาต่างประเทศซึ่งกราบเรียนท่านผู้ชมไอ้คำว่ากู้นี่เขาจะมีเพดานกำหนดไว้ในการที่จะกู้ก่อนที่สาธารณะนี่ก็เรียนมาแล้วนี่จะได้ไม่เกินเท่านี้
ครับ ครับ
ของ จี ดี พี
ครับ
จี ดี พี คือเงินมวลรวมของประเทศทุกคนมีรายได้ผมมีเงินเดือนมีรายได้ใครมีชาวไร่ชาวนาขายข้าวขายสินค้าต่างๆในหมดทั่วประเทศเท่าไหร่รวมทั้งหมดทั่วประเทศนี่เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษ
ครับ
จี ดี พีเป็น
ค่ะ
ครับ
มวลรวมของทั้งหมด
ครับ
เพราะงั้นจะกู้เงินได้ไม่เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เนี่ยเขาจะกำหนดเอาไว้ทำอะไรจะมีกฎหมายกำหนดเอาไว้
ค่ะ
แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าอย่างบางอย่างเรื่องอย่างเรื่องจำนำข้าวเขาก็มีเงินหมุนเวียนเขา
ครับ
บังเอิญขายไปเนี่ย เดี๋ยวนี้ข้าวเกิดถูกต่างประเทศโจมตีบ้าง และของเรามัวแต่ทะเลาะกันบ้างหลายๆอย่างซึ่งมันก็มีทุจริตไหมก็มีส่วนเขาไอ้ทุจริตก็ว่ากันไป
ครับ
ค่ะ
ทีนี้แต่พวกชาวไร่ชาวนาอย่างภาคอีสานภาคเหนือนี่เขาขายได้ นะฮะแต่ที่ว่าไอ้ตัวจุดที่ของเขาเนี่ยมันปีละครั้ง
อืม
ค่ะ
ไอ้ที่กรุงเทพเนี่ยปีละสองสามครั้งเงินหมุนเวียนมันข้าวมันขายไม่ได้
จะเยอะกว่านะคะอ่ะ
ทีนี้พ่อค้าเขากดราคา
ค่ะอาจารย์
นี่คือปัญหา
ครับ
นะคะรับสายก่อนละกันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะแนะนำตัวเองเลยค่ะ
ครับครับนี่โทรจากจังหวัดสุโขทัยนะ
สุโขทัยนะคะคุณอะไรคะ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อพะเยาครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับคุณพยาวเชิญฮะ
เออผมเป็นประชาชนคนหนึ่งนะ
ครับผม
ที่เลือกตั้งเนี่ยสิทธิ์ของประชาชนนะเขาทำไมกีดขวางของประชาชนไง
ครับ
ประเทศชาติถ้าไม่มีการเลือกตั้งมันจะคืบหน้าไปได้อะ
ครับ
สสเขาก็ลงอย่างถูกต้องนะทำทำตามกฎหมายทุกอย่าง
ครับผม
ประเทศไทยที่ไหนถ้าไม่มีประชาธิปไตยและไม่มีกฎหมาย
ครับ
เขามีอำนาจตรงไหนครับที่มาบอกว่า มีที่ว่าปปสที่ยึดอำนาจเขามีอะไรรองรับจากหัวหน้าเขาครับ
มัน
เป็นข้อสงสัย
ก็ก็เรียนเรียนเรียนคุณพยาวอย่างนี้ อ่าเป็นอำนาจเถื่อนมันไม่มีหรอก
มันไม่มีหรอกครับผมเนี่ยหนังสือไทยก็ไม่รู้ตัวนะแต่ผมมีความคิดครับอาจารย์
ไม่มี คือคืออยากเรียนว่า
ถ้าประชาธิปไตยถ้าไม่มีกฎหมายอ่ะอย่างพวกผมสมมตินะสมมติเอาถ้าพวกผมมีอิทธิพลหรือเจ้าพ่อผมรวมพวกผมมาเป็น
ครับ
นักการเมืองใหญ่โตได้ไหม เนี่ยคิดตรงนี้นะอาจารย์นี่ผมก็ไม่ได้ผมเห็นความเห็นด้วยด้วยด้วยครับ
คือ คืออันนี้ขณะนี้บ้านเมืองเราคล้ายๆว่าหนึ่งก็เรียนนิดหนึ่งว่าสมัยก่อนเสื้อแดงออกมานี่
ใช่ใช่
เดี๋ยวก่อนฟังนิดหนึ่งคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพก็เป็นผู้บริหารที่รับผิดชอบสั่งการให้ทหารใช้อาวุธใช้กระสุนจริงได้ในเขตพื้นที่ที่เข้ามานี่ก็ทำให้คนตายไป
ครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้อภิสิทธิ์ก็ดีสุเทพก็ดีถูกอัยการสูงสุดสั่งฟ้องแล้วฐานทำให้ฆ่าคนตายเนี่ย
ใช่
นะครับทำให้มีส่วนทำให้คนตายเพราะงั้นท่านยิ่งลักษณ์ท่านก็ไม่อยาก
ค่ะ ค่ะ
พอไม่อยากคนนี้ก็ได้ใจใหญ่ก็เลยใช้ใจเย็นนิดหนึ่งคุณพยาวอีกสักหน่อยคงจะ
ค่ะ นะ นะคะ
เหตุการณ์จะดีขึ้นนะฮะช่วยกันภาวนา
โอเคนะคะคุณพยาวนะเดี๋ยวแบ่งอีกสายหนึ่งละกันพอดีเวลาเรา
ครับ กฎหมายต้องเป็นกฎหมายครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ค่ะ
เนาะครับครับครับ
ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะ
สวัสดีครับ
เห็นด้วย
ขอบพระคุณค่ะนะคะอ่ะอีกหนึ่งสายค่ะเชิญค่ะ
ครับ ครับ
เชิญค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีครับ
จากไหนคะอ่าสายหลุดไปนะคะ
สายหลุดไปนะครับ
เอาเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่โทรโทรกลับไปหน่อยให้เขา
ก็
ครับ
นะคะน่าจะอยากพูดคุยกับอาจารย์ค่ะ
คือคืออย่างนี้พอพอมันเรื่องลักษณะว่าผมก็อึดอัดนะ
ค่ะ
ฮะ
ในฐานะเป็นนักกฎหมายแล้วก็เป็นนักการเมืองและเคยรับราชการมาก่อน
ค่ะอาจารย์
อืม
มันไปปิดประตูสำนักงานเนี่ยทำยังไง
ไปล็อก
ครับ
ค่ะ
ไอ้บางอย่างมันก็ทบไปถึงต่างจังหวัดด้วย
อืม
งานที่มันผูกพันกันนี่จะทำไปสั่งการก็ทำไปชะงักช้าหมด
ครับ
ทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
อืม
ครั้นที่อย่าไปรุนแรงที่จะไปจับกุมต่างๆก็กลัวคนเจ็บคนตายไอ้พวกนี้ก็จะไปอ้าง
ค่ะ
อืม
นี่พวกทหารพวกที่ยิ่งลักษณ์สั่งให้ทหารตำรวจฆ่าคน
ครับ ครับ
ค่ะ
สองจะเป็นเหตุให้ทหารออกมาเพื่อจะระงับเหตุยึดอำนาจ
ฮะ
อืมค่ะ
ครับ
รัฐประหารซึ่งมันก็ถดถอยอีก
ครับ
ค่ะ
ทั่วโลกเขานี่เขาเขาเขาไม่ต้องการที่ผมเคยกราบเรียนเสมอว่าประเทศเขาเจริญเพราะเลือกตั้งไม่มีการซื้อเสียง
ครับ
ข้าราชการไม่มีการซื้อตำแหน่ง
ค่ะ
ครับ
นะครับนักการเมืองรัฐบาลเนี่ยอยู่ครบสี่ปีข้อที่สี่ไม่มีปฏิวัติรัฐประหาร
อืม ครับ
ทหารจะอยู่ใต้อำนาจบริหารของราชการ
อืม
ผมเรียนว่าของเรานี่ยัง ทหารยังมีอำนาจอยู่ในการอิทธิพลเหนือรัฐบาลที่เข้ามา
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับ อยากไปบรรยายที่รามคำแหงจะได้พูดชัดๆหน่อยไอ้ออกทีวีก็ไม่ชัดเท่าไหร่
รอ ค่ะอาจารย์นะคะ นะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์ยังมีหลายสายที่หลุดไปนะคะต้องขออภัยไว้วันนี้ด้วยเดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้อาจารย์โสภณยังมาพูดคุยกับเราอยู่นะคะ
ครับ มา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 
ครับ
อาจารย์พรุ่งนี้ก็
ต่อไป จันทร์อังคารพุธก็ยังมา
เหมือนเดิมแล้วนะคะ
ครับ
แต่วันศุกร์ก็โฟนอินเข้ามา
อาจารย์กลับมาแล้ว
ครับผม
ค่ะนะคะก่อนจากกันไปขอบคุณสปอนเซอร์รายการก่อนนะคะบริษัทปตทจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืนสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสายด่วนหนึ่งหนึ่งหกหกผู้บริโภคต้องรักษาสิทธิ์ผู้ประกอบการธุรกิจต้องมีคุณธรรมไลท์เฮิร์บอาหารเสริมจากธรรมชาติปรับความสมดุลในร่างกายนะคะสนใจรายละเอียดต่างๆของไลท์เฮิร์บสามารถโทรเข้ามาติดต่อที่รายการเราได้นะคะวันนี้เราทั้งสามคนและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ